สวัสดีค่ะพบกับปินนี่อีกแล้วนะคะใน วันว่างๆภาคสาม ตอนนี้ตอนนี้อยู่กับภูมิน ภูมินภูมิน ซี เอช นะคะ ตอนนี้เราก็มาถ่ายวันว่างๆของ ของ ของภูมินนะคะในเออ ปกติคิดว่าจะถ่ายเกมเออเกม
จริงเหรอผมเวลา
King of Opera ซึ่งภูมินเป็นอะไรกับ King of Opera ไม่รู้ก็เลยไม่อยากถ่าย ไม่อยากถ่ายแล้ว
รู้สึกวันนี้บ้ามากเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาพาชมโทรศัพท์กันนะคะ
ก็จะเออแค่ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เพราะเดี๋ยว เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันติดเรียนแล้ว
นี่มันวันอาทิตย์ปิ่นยังไม่แคสเลย
ก็ใช่ไงก็ก็จะแคสทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เพราะว่า
มานี่ดิ
เพราะว่าเออมัน มันเปิดเทอมแล้วแล้วมันก็ไม่ค่อยว่ากันบ้านเยอะมากปสี่
นี่ไงเนี่ยเนี่ยคือเอิญ เอิญ เห็นไหมเนี่ยเอิญ เอิญเนี่ยเอิญ
เห็น
นี่เขาจบ
มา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  cast cast หน่อยครับ
ไม่เขาไม่เค้นไหมครับเขายังไม่เต็ม
เล่น
เขาข้อความทำไม
โอ้ยมันก็เล่นเฉยๆก็พอ